อุปกรณ์ในการ เพาะเห็ดโอ่งนะครับ ก็คือโอ่งที่เหลือใช้แล้วเนี่ยโอ่งแตกโอ่งรั่วอะไรก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ เอามา มีก็มามาใช้ทำเป็นอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดโอ่งได้ โดยเราใช้มีตะแกรงอยู่ มีตะแกรง มีมีตะแกรงสำหรับสำหรับรองก้นโอ่งนี่คือนี่ตะแกรง นี่ตะแกรงเนี่ยนะฮะ สำหรับรองในก้นโอ่งเพื่อวาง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 ก้อนเห็ด วางเห็ดนี้ แล้วก็น้ำใส่ในโอ่งนี้ นี่คือน้ำ นะครับ เพื่อรักษาความชื้นในโอ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาเชื้อเห็ดเนี่ย ซึ่งเต็มแล้วนะเดินเชื้อเต็มเต็มถุงแล้วสีขาว มีสีขาวเต็มถุงแล้วเนี่ย ถือว่าเชื้อเดินเต็มแล้วเนี่ยเอามาเปิดจุก เปิดจุกออกแล้วก็เอามาเรียงในนี้ เรียงในนี้เรียงในโอ่งนี่นะครับเรียงเอาไปเรียงอย่างเงี้ยนะเรียงไปเรื่อยๆนะครับเรียงซ้อนๆกันขึ้นมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็เรารดน้ำอยู่สองสามวัน แล้วเห็ดจะเริ่มออกดอก
รถแบบไหนบิดใส่
รถรถรถขบวนรถบนกองเนี่ยรถบนกองเนี่ยรถบนกองนี้เลยให้ชุ่ม
อ่า อ่าฉีดน้ำได้
อาฉีดนะฉีดได้ แต่ว่าพยายามอย่าให้เข้าไปในรูนี้
ไม่ให้เขารู้นะ
ให้เขารูเนี่ยรูรูรูเห็ดนะรูรู
อ่า
นะรูเนี่ยรูเนี่ยอย่าให้เข้าไปในรูนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปในรูนี้มันจะทำให้เน่า เชื้อเห็ดเน่า
โอ้เสียหายเลย
อ่าแล้วก็ถ้าเห็ด
กี่
พอรดอย่างนี้ประมาณสองสามวัน
กี่วัน อืม
สองสองสองสามวันเนี่ยรดน้ำก่อนให้ชุ่มก่อนแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
อืม อืม
พอเห็ดเริ่ม เห็ดเริ่มออกดอกมาขนาดนี้ เริ่มมีตุ่มขนาดนี้นะฮะเอาอย่างนี้ ขนาดนี้เราเราเราจะไม่ต้องรดน้ำอยู่รดน้ำเลยอ่าอยู่รดน้ำเลย
หยุดรดน้ำเลยพอมีตุ่ม อ่า
แล้วก็ทีนี้ว่าถ้ารดน้ำแล้วน้ำคนนี้จะทำให้เด็ดเห็ดฟอเห็ดเสีย
อ่า
ดอกเห็ดเสีย
อ่า
แล้วก็แล้วเราก็ปิดเลย เอานี่ปิดไว้
อ๋อต้องปิดฝาปิดทุกครั้งป่ะเอาก็ว่าตอนนั้นก็ต้องปิดด้วยใช่ไหม
เอาผ้าปิดไว้ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
อ๋อจะปิดจะเริ่มปิดตอนนี้
ปิดปิดตอนนี้ปิดคือว่าไม่ให้แสงเข้า
ไม่ให้แสงเข้า
ไม่ให้แสงเข้าในนี้ แล้วแต่ว่ารักษาความชื้นในนี้ไว้ ในในนี้มีทรายเนี่ย ให้มีชื้นในนี้ไว้ ให้มีความชื้นสูงให้มีให้มีความชื้นอยู่ แล้วเสร็จแล้วก็เราก็รดน้ำ หลังนี้เราไม่ต้องรดน้ำเราปิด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 เราปิดลงไปเลย ใช้สแลนปิดหรือใช้พลาสติกอะไรอะไรปิดตรงไหนเนี่ย
ปิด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 เลยปิดเลยปิดให้ดู
ปิดตรงนี้ แบบนี้ปิดไว้อย่างเงี้ย
กี่วันทั้งหมดกี่วัน
ปิดประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
แล้วสรุปแล้วแบบ
แล้วแล้วแล้วมันก็จะออก
อ่าแล้วตั้งแต่ออกมาแบบนี้
เสร็จแล้วมันก็ออกเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยออกอย่างงี้เพราะว่าสิบวันนี่ออกไปอย่างเงี้ย
อ่า โลอะไรเนี่ย
ฮะ
โลอะไร
โลยี่สิบบาท
โลยี่สิบบาท
ยี่สิบถึงสามสิบบาท
รวมแล้วทั้งหมดลงทุนแล้วก็ใช้กี่ราเท่าไหร่
ก็สิบวัน
สิบวันได้ผลผลิตอย่างนี้เลย
ได้ผลผลิตอย่างนี้ แล้วเก็บได้สามเดือน
อ่าแล้วก็ต้องทำใหม่
ก็ทำใหม่
อ่าแล้วลงทุนเท่าไหร่เนี่ยทั้งโอ่งเนี่ย
ก็ทั้งองค์นี้องค์ไม่ว่าซื้อไม่ต้องซื้อคือวัสดุเหลือใช้เรา
ทั้งโอ่งด้วย อ่า
เหลือใช้เหลือใช้
โอเค
ไม่ต้องซื้อเลยเนี่ยเขาเดี๋ยว
อ่า
หลังจากน้ำท่วมมาอะไรบ้างอะไรโอ่งลอยน้ำมาเราเก็บไว้ได้ คือไม่ <laughs> เออไม่ถึงว่าเราใช้เชื้อซื้อเชื้ออย่างเดียว
แพงไม่เชื้อลงทุนประมาณ
แล้ว อ่าถุงถุงเนื้อประมาณสิบบาท
ทั้งหมดลงทุนเท่าไหร่
ก็ยี่สิบถุง
ไม่ไม่ทั้งหมดเลยทั้งโอ่งด้วยเลยลงทุนเท่าไหร่
ทั้งหมดก็ก็ประมาณสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
อ่า
ขายได้โลได้เก็บดีๆเลยได้
โลโลละยี่สิบถึงสามสิบบาท
อืมได้กิโล
เก็บได้สามเดือน
ได้กิโลทับ
นี่ได้ประมาณสองโล
สองโลนะ
ต่อครั้งต่อวันต่อวันนะ
ได้ทุกวันป่ะได้ทุกวันป่ะ
เก็บได้ทุกวัน เก็บได้ทุกวันเนี่ย